ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นซอฟต์พาวเวอร์เอาง่ายๆเลยนะครับ
อ่าฮะ
อย่างเช่นมวยไทยเนี่ย
อือฮึ
ถ้าจะหาเงินจริงๆ1 ล้านคนมาฝึก
อือฮึ
แล้วคุณคูณกลับไปสัก300,000 บาทต่อหัว
อืมอืม
มาอยู่สัก2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
มันคือ300,000 ล้านนะ
อ่าฮะ เออ
มวยไทย เรียนทำอาหารไทยเอาอีกสักล้านหัว
ครับอืมอืม
ลำไทยเอา
อืม
เดี๋ยวนี้มีทำกิฟต์เก่งๆมาบ้านเราอีกสักล้านหัว
อืม อือฮึ
ผมว่าการหาเงินเข้าประเทศเนี่ย
อืม
มันน่าจะมีช่องทางใหม่ๆเยอะที่ไม่ใช่
ครับ
โยนให้แก่การท่องเที่ยวการท่องเที่ยวไปหาคนมาเที่ยว
อ่า ครับ
เอาขายอะไรขายภูเขาทะเล
อืม
ใช่ไหมขายคอนเสิร์ต
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมันต้องปรับวิธีหาเงินแล้วก็ตั้งโจทย์
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งผมคิดว่าหน่วยงานรัฐเขาสามารถระดมสมองและคิดถึงการหารายได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดรายได้มันเข้านะครับอาจารย์พี่บ๊วยครับ
อืม
มันก็จะไม่ต้องกู้เยอะขนาดนี้หรือมันอาจจะพอดีพอดีเลยก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ถ้าอย่างเงี้ยคุณจะตั้งรายจ่ายไปจ่ายเงินเดือนเยอะๆไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่า สมมุติว่าบริษัทเนี้ยพนักงานเราโห 70% เป็นเงินเดือน
อืม
แต่หลายกิจการเชื่อไหมพนักงานเนี่ยออกไปช่วยหาเงินครับ
ครับ
ออกไปสร้างรายได้ให้กับธุรกิจแล้วอยู่รอดได้
อืม ครับ
คือรายจ่ายมันจำเป็นต้องจ่ายเพราะว่าเป็นค่าตัวค่าคน
อืม อืม
นะครับแต่เอกชนเขาลดลงนะลดรายจ่ายจากเรื่องคนปรับลด แต่ถ้าเกิดในระบบราชการไม่ได้มันต้องคิดหากระบวนการทำยังไง
ครับ อืม
ให้สัดส่วน 70% เนี้ย ต้องเอาไปช่วย หารายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ว่าในรูปแบบของการบริหารจัดการแบบนี้มันอาจจะเป็นไปได้ยาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่
พอโอเคนะผมเลยย้อนกลับมาเรื่องที่พี่บ๊วยตั้งประเด็นเรื่องตัวเลข SME ใน1 ใน 10 บัญญัติ 10 ประการใช่ไหม
เออ
ครับ
ตั้ง2,000 กว่าล้านนะ
ก่อนอื่นต้องถาม ไม่ก่อนอื่นต้องถามพี่บ๊วยว่าเพจนี้พี่บ๊วยแน่ใจนะไม่ถูกแฮก
<laughs>
แน่ใจหรือเปล่า
นี่กันถ้าเพจนายกถูกแฮ็กนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะอาจารย์สุรชัย
มีคนแฮกแล้วไปแก้ตัวเลขหรือเปล่า
อ่าฮะ เออ <laughs> ถ้าเพจนายกถูกแฮ็กก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เพราะว่าวันนี้ ถ้าพูดถึงห
<laughs>
ลักพันเนี่ยมันพูดไม่ได้อะ
ครับ เออ
SME มันหลัก3 ล้านนะ
อ่า
จำนวนรายมัน3 ล้านนะครับ
ครับ
ตัวเลขมีอยู่ที่สสวที่ท่านเข้าใจว่ามาตรการที่ตัวเลขประกาศในเพจท่านเนี่ยท่านนายกเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าท่านนายกนั่งเป็นประธานสสว
อืมอืมอืม
นะครับมันเป็นยุทธศาสตร์ขับเคลื่อน SME ตาม SME วาระแห่งชาติ
ครับ อืม อ่าฮะ
แต่ถ้าหลายโปรเจกต์เป็นหลักพันเนี่ยมันไม่ได้
ครับอ๋อ
1,000 ราย 2,000 ราย 5,000 รายหลักหมื่นรายยังไม่มี เรียกว่าไม่มีผลต่อ
ไม่มีนัยยะสำคัญเออฮะ
มันเหมือนเอาหินโยนลงไปในจอแหน ในบ่อแหน
เออฮะ ครับ
หยดลงไปต่อมมันก็หายปุ๊บ
เออ
กลับไป
เออฮะ
ฉะนั้นมันต้องเล่นกันเป็นหลักแสนนี่หลัก
ครับอืม
วันนี้ SME ถ้าเกิดท่านจะช่วยมันต้องแยกเลยว่า SME เกิดใหม่ปีหนึ่ง 60,000 เคส 60,000 70,000 กิจการเนี่ยท่านต้องทำยังไงให้มันขึ้นมา2เท่า
อืม ครับ เออเออเออ
เพราะคนรุ่นใหม่คนทำธุรกิจเขาพร้อมจะทำแต่ที่ท่านบอกอะไรนะอะไรเอื้อนะ
ครับ อืมอืม เอื้อเอื้อเดี๋ยวต้องกลับไปดูโพยก่อน
อะไรนะปัจจัยเอื้ออะไรนะของ
ครับ อือฮะ
การให้เกิดเป็นธุรกิจมันไม่เอื้อนะ
ครับ
ผมจะฟ้องท่านนายกนะครับ
สร้างสภาพแวดล้อมสร้างสภาพแวดล้อมก็คือสร้าง ecosystem สำหรับ S
สร้าง ecosystem ผมเอาง่ายๆเลยนะจะฟ้องท่านนายกนะไปจดทะเบียนวันนี้คนเด็กรุ่นใหม่ไม่อยากจดจริงๆนะ
ครับ เออ
เพราะมันยุ่งมันโคตรยุ่งเลยนะ ค่าใช้จ่ายยุบยับไปหมดตั้งแต่วันจด
ครับ
ท่านนายกต้องไปเอื้อทำสภาพแวดล้อมเอื้อการจดบริษัท
อืม
วันนี้จดออนไลน์ก็จริงนะครับ
ครับ อ่าฮะ
แต่ค่าใช้จ่ายโคตรเยอะเลยนะครับ
โอ้
จดเสร็จแล้วต้องไปจดนู่นจดนี่จดประกันสังคมจด
โอ้โอ้โอ้
ภาษีนะครับต้องไปจดแวตหรือไม่จดแวตต้องไปยื่นแวตทุกเดือน
ใช่ เออมันไม่ใช่ one stop service อ่าฮะ
ค่าจดบริษัทก็ 5,000 ไม่รู้จะจดไปทำไมเสียตั้ง 5,000
ครับ ครับ เออ
อยากรู้จริงๆว่าเสีย 5,000 บาทค่าจดฮะบริษัทกับ 1,000 บาทห้างหุ้นส่วนจำกัดเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร เออ
กระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่หาเงินน่ะ
เออ ครับ
ถ้าหาเงินแล้วไปช่วยประเทศชาติก็โอเคนะ
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
คำถามอย่างนี้ว่าเราอยากให้ผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่จดทะเบียนบริษัทกันเนี่ยก็ต้องเอื้อให้เขาจดได้ง่ายสะดวก
อืม ครับ
one stop service วันนี้จดด้วยออนไลน์ก็จริงแต่ยุ่งยากโคตรยากตรงนี้ละกัน
อ่าฮะ อืมอืม
เด็กรุ่นใหม่ที่มาปรึกษาผมเนี่ยนะเขาบอกว่าลองหมดแล้วต้องใช้อย่างน้อยๆ3รอบ
ครับ โอ้โห
กว่าจะสำเร็จ
เออกูไปที่อื่นดีกว่าเออ
จนหมดแรง แต่ค่าธรรมเนียมก็ยังอยู่
ครับ อืม
เวลาเสร็จแล้วจะไปคัดหนังสือคัดอะไรไม่เสียค่าธรรมเนียม
ใช่ใช่ และอายุขายใช้ได้3 เดือน6 เดือนมันจะบ้า
ครับ พอจดเสร็จปุ๊บจะทำธุรกิจมันไปต่อไม่ได้เพราะอะไรเพราะ
เออ อ่า
กู้แบงก์ส่วนใหญ่ก็ต้องอย่างน้อย3ปีขึ้นไป
ครับ
เห็นไหมแล้วสุดท้ายก็กู้ในระบบ
อืม
ธุรกิจไม่ได้ก็ต้องไปกู้ส่วนตัว
อืม
ท่านนายกถึงถามเนี่ยผมจะตอบท่านนายกลุงตู่ว่าก็นี่ครัวเรือนมันทะลุเพดานก็เพราะอย่างนี้ไง
อืม ครับ เออ ครับอืม
ใน
อืม
14.58 ล้านล้านเนี่ยกู้ไปทำแบบนี้
ฮะ เออ
20%
อืม
ครับอืมไปสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
กลมๆมา 20% นะครับ ไปทำธุรกิจไปทำอะไรอ่ะ
อืม
14.5 ล้านนะครับขอโทษคูณ20 ไปเป็นลมเลยนะครับพี่บ๊วยอาจารย์
อืม ครับ โอ้
3 ล้านล้าน
เกือบ 300,000 อืมเกือบสาม
3 ล้าน
เออเกือบ3 ล้านล้าน
20% 3 ล้าน
3 ล้านล้าน
อืม 3 ล้าน
ล้าน
ครับโอ้โหนี่เขา
ล้านเกือบ3 ล้านล้าน
คนไปทำธุรกิจเป็นหนี้โดยใช้
ไปสร้างเนื้อสร้างตัว เออ
บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคล28%
อืม
เออ
18% ไปทำธุรกิจร้านค้า อาชีพอิสระ
เออ ครับ
ด้วยเงินกู้พวกนี้3 ล้านล้าน
อืม
โอ้โห
เนี่ยครับแล้วเขาจะอยู่ได้ไหมครับ
ทั้งที่เขามีความมุ่งมั่นเนาะอ่าฮะ
มาเจอเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ตายหมด ดังนั้นถ้าจะพูดถึง
ครับ
SME ท่านไม่ต้องไปทำอะไรมากท่านแค่แบ่งนะครับ
เออ
ท่าน support เขาในเรื่องของการจดทะเบียนเกิดใหม่
อืมอืม
กลุ่มเกิดใหม่ท่านให้เขาเกิดแล้วก็มีสินเชื่อให้เขาสักก้อนหนึ่ง
ครับ
ถ้าเขาจดถ้าพี่บ๊วยลูกพี่บ๊วยไปจดบริษัท
อืม อืม ครับ
กล้าหุ้นกับเพื่อนแล้วกำเงิน1 ล้านบาทไปจดทะเบียน
อ่าฮะ
อันนี้คนเด็กรุ่นใหม่เขาเริ่มเอาเงินไปลงแล้วนะ
ใช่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 เขา
แล้วทำไมภาครัฐไม่ support เขา1 ต่อ 1 ก็ 1 ล้านไหมล่ะ
เออ ครับเออ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะกู้ไปขยายธุรกิจไปทำอะไรต่อยอด
อืมอืม
ก็เขาลงทุนไปล้านหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าในระบบเขาบอกไม่ได้ต้องรอ3
อืม
ปีก่อนถึงจะกู้ได้
โอ้ก็ไม่ได้เกิดเลยแล้วไหนบอกว่าจะสร้าง
กลุ่มนี้จะเกิดได้ยังไง
ecosystem สำหรับสตาร์ทอัพด้วยเออ
เศรษฐกิจไม่เกิดรัฐคุณไม่ได้เพราะเขาลงใต้ดินหมด
ครับ อืม
ขายของออนไลน์เขาบอกโอ้โหไม่เอาเลยปวดหัว
อืม
ทั้งเรื่อง VAT ทั้งไม่ VAT ทั้งภาษีนู่นนี่นั่นก็ลงดินหมดอย่างนี้เศรษฐกิจ
ครับ เออเออเออ
ไม่ได้ ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีเงินได้นิติบุคคลไม่เกิด
ครับ อืม อ่า
กลุ่มที่2 คือกลุ่มที่ทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วเนี่ยมีทั้งลุ่มลุ่มดอนดอนมีทั้งดีไม่ดีแล้วบางคนก็แข็งแรงก็จะต่อยอดทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมด
ครับ ครับ อ่า
ถ้าท่านนายกนั่งอยู่ที่สสวท่านนายกอาจจะต้อง มอบหมายสั่งการให้ไปแยกกลุ่มช่วยดีกว่า
อืมอืม
ส่วนกลุ่มที่กำลังสาหัสอยู่
ครับ
กำลังจะตกหน้าผา บางคนก็โชคร้ายฟ้องแล้วเนี่ย
เออ ครับ
ก็ไม่ควรปล่อยเขาตายจากไป
เออฮะ
เพราะธุรกิจที่ตายไปหนึ่งกิจการแล้วเลิกแล้วหยุดด้วยถูกฟ้องก็ดีถูกยึดก็ดี
ครับ อืม
มันลากเอาห่วงโซ่ของ
อืม
เศรษฐกิจในระดับ รากหญ้าเนี่ยมันพังไปเป็น5
อืม
เท่า10 เท่าเลยนะครับ
ครับอืม
ใช่ไหมพี่บัวเจ๊งไปหนึ่งกิจการจ้างคนก็เจ๊งซื้อของก็ไม่ได้เก็บเงินก็ไม่ได้
ใช่ คือ